วันนี้ Share Story พามาชิมก๋วยจั๊บเครื่องแน่น ตำนานขายมายาวนานกว่า 34 ปี ร้านที่คนนครชัยศรีรู้จักกันดี ร้านนี้นะจะเป็นร้านรถเข็นเล็กๆ มีลุงกับป้าช่วยกันเข็นออกมา บอกเลยยังไม่ทันตั้งร้านเสร็จคนก็มารอแล้วจ้า พอมาป้าจิ๋มก็จะเตรียมของเตรียมเครื่องไว้ให้พร้อมขาย ด้วยความที่เห็นขายมานานก็ถามว่าขายมากี่ปีแล้วคำตอบที่ได้คือ
ขายมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้หนูอายุเท่าไหร่
หนู 26
ปีนี้ ยังไม่เกิดเลยอะ
30ถึงไหมคะ
34 ปี
โอ้ย
ต้องร้องหุย34 ปี ดูความเครื่องของก๋วยจั๊บที่ป้าหั่นเตรียมไว้ น้ำซุปร้อนๆ เส้นก๋วยจั๊บข้นๆ ไฮไลท์เด็ดก็ต้องนี่เลย กุยช่ายเข้ากันดีมากๆ จะใส่ถุงใส่ชามก็เลือกได้ตามชอบเลยป้ากับลุงเนี่ยนะจะออกมาขายตอน 10 โมงเช้า ขายหมดก็บ่ายๆ แต่บ่ายของป้าเหรอ มาหมดตลอด แนะนำให้มาไวๆ ขอกระซิบบอกนิดนึงนะ ร้านจะหยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์มานะไม่เจอทั้งป้าทั้งลุงแน่นอน ไม่รอช้า สั่งจัดเต็ม ใครที่ชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรบอกป้าได้ ป้าจัดให้ตามใจลูกค้า โรยผักชี ตบท้ายด้วยหอมเจียวหอมๆราดน้ำซุปสูตรเด็ด น่ากิน ส่วนใครที่ไม่กินเส้นก๋วยจั๊บไม่ต้องน้อยใจไปนะ ป้าบอกป้ามีทุกเส้น ไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่ เส้นเล็ก บะหมี่เหลือง อร่อยไม่แพ้กัน เครื่องที่ป้าใส่ก็จะมีทั้งหมูต้ม หมูทอด ไส้ คั่วปอด เลือด แล้วก็ไข่ต้ม แค่พูดอะก็อยากจะตักเข้าปากรัวๆแล้ว ก๋วยจั๊บเครื่องแน่นๆ อันนี้มาแบบครบๆเลยนะ จะมีเป็นผักกุ้ยช่ายมาให้ด้วย ใครใส่ผักกุ้ยช่าย อันนี้แบบอร่อยสุดๆ หมูทอดมาแบบชิ้นใหญ่ดูดิ ชิ้นใหญ่มาก มีความแบบนุ่มๆของหมูด้วย นี่ไส้ แล้วก็มาพร้อมกับไข่ต้มที่แบบเป็นยางมะตูมข้างใน ออกแนวเป็นยางมะตูมแต่ไม่ยางมะตูมมากนะ คนที่ชอบกินสุกหรือกินดิบ กินยางมะตูมก็สามารถกินไข่ต้มนี้ได้เลย ของข้าวจบตบด้วยขนม ขนมปังนุ่มๆ จากร้านคุณป้อมขนมปังเย็น หน้าร้านจะเป็นหน้าร้านเดียวกับก๋วยจั๊บป้าจิ๋มเลย ความนุ่มไม่แพ้ใคร ไส้กรอกก็ดี แถมมีน้ำด้วยนะ ชื่นใจสุดๆ